ณวิหารแห่งทวยเทพ สวัสดีเหล่าเทพทั้งหลาย วันนี้ข้าคือตัวแทนผู้นำองค์ประชุมของเหล่าเทพในวันนี้ หัวข้อในวันนี้ของเราคือการลบล้างมนุษย์ออกไปจากโลก เพราะว่าสิ่งที่มนุษย์นั้นทำมีแต่การทำร้ายธรรมชาติ เข่นฆ่ากันเองแถมยังอ่อนแอ เพราะฉะนั้นข้าจึงเลยคิดว่าเราควรลบล้างมนุษย์ออกไปซะไม่มีเสี่ยงจะดีกว่า พวกท่านเห็นด้วยกับข้อเสนอของข้าหรือไม่ เหมือนข้อเสนอของท่านก็ดูเหมือนจะมีเหตุผลนะ เหล่าเทพคนอื่นๆที่ไม่ได้มาในการประชุมครั้งนี้ก็คงคิดเห็นแบบเดียวกับเราเป็นแน่ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราควรลบล้างมนุษย์ออกไปจากโลกเลยแล้วกันนะ โอเค ในเมื่อท่านเห็นด้วยแล้วอย่างนี้ เราก็ลบล้างมนุษย์กันเลยแล้วกัน ช้าก่อนเหล่าเทพทั้งหลาย ข้าคือเทพที่คอยเฝ้าดูพวกมนุษย์มาโดยตลอด ข้าคิดว่าพวกท่านทำแบบนั้น การที่ลบล้างมนุษย์นั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มนุษย์น่ะถึงแม้จะมีคนที่คอยเข่นฆ่ากันเองและทำลายธรรมชาติ แต่ในทางกลับกันก็มีคนที่คอยรักษา และพยายามไม่ให้เข่นฆ่ากันเองอยู่ การที่พวกท่านจะลบมนุษย์ออกไปอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อะไรกันท่านเทพมนุษย์นั้นอ่อนแอจะตายไปฆ่าทิ้งไปนั่นแหละดีที่สุดแล้ว ท่านพูดว่ามนุษย์อ่อนแออย่างนั้นเหรอ งั้นเรามาลองดูกันไหมล่ะ ลองดูอะไรของท่านน่ะท่านพูดอะไร ก็ท่านบอกว่ามนุษย์อ่อนแอ เพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ลองให้มนุษย์มาปะทะกับเทพดูล่ะ แล้วถ้ามนุษย์ชนะ มนุษย์ก็จะได้อยู่ต่อ แต่ถ้ามนุษย์นั้นพ่ายแพ้ ท่านจะทำอะไรกับพวกเขาก็เชิญเลย ท่านคิดว่าอย่างไงล่ะ ช่างน่าขำซะจริง ถ้าจะให้มนุษย์มาสู้กับเทพอย่างนั้นเหรอ มนุษย์น่ะมันจะไปสู้อะไรได้ เอาเป็นว่าข้าคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดี เดี๋ยวข้าจะไปปรึกษากับเทพองค์อื่นๆก่อน และเราก็จะมาตกลงกัน แต่ข้าคิดว่าน่าจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นแน่นอน เพราะมนุษย์เนี่ยจะต้องพ่ายแพ้ เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผม Businessman ผมคือพิธีกรรายการในวันนี้ วันนี้เรามีการแข่งขันสุดดุเดือด คือการแข่งขันที่มีชะตากรรมของมนุษย์เป็นเดิมพัน เพราะนี่คือการแข่งขันระหว่างมนุษย์กับทวยเทพ ถ้ามนุษย์พ่ายแพ้ในการต่อสู้ครั้งนี้ มนุษย์นั้นจะต้องถูกลบล้างไปอย่างสิ้นเชิง เราจะมาดูกันว่าเรามนุษย์นั้นจะสามารถรอดจากทวยเทพได้หรือไม่ โดยในวันนี้เรามีการแข่งขันทั้งหมด 13 คู่ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันที่คู่แรกเลย ตัวแทนของเทพนะคู่แรกนั่นก็คือ เทพคิวปิดหรือกามเทพนั่นเอง เป็นเทพที่รูปงาม เป็นเทพแห่งความรักเลยก็ว่าได้ สวัสดีข้าน่ะคือคิวปิด ข้าคือเทพแห่งความรัก ข้าไม่อยากมาเข็นฆ่าใครเลยสักนิดนะ แต่ข้าจำเป็นต้องมาเพื่อทำหน้าที่ของเทพ ข้าต้องขออภัยด้วยที่ข้าจะต้องฆ่าเจ้าในวันนี้นะ และทางฝั่งมนุษย์นั่นก็คือ สุดยอดนินจาโบราณนั่นเอง สวัสดี ฉันคือนินจา ฉันมาที่นี่ทำไมก็ไม่รู้ เขาบอกว่าให้มาสู้นะ ฉันก็เลยมา ฉันเป็นนินจาโคตรโหดเลยรู้หรือเปล่า แล้วต่อไปคือการต่อสู้อันดุเดือด ถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เริ่มการต่อสู้ได้ ตอนนี้เหมือนนินจาจะเดินเข้ามาแล้ว และเหมือนท่านคิวปิดนั้นรออยู่กับที่เพื่อให้นินจานั้นเข้ามาในระยะและทำการสังหาร ตอนนี้ท่านคิวปิดง้างธนูออกมา นินจาปาดาวกระจายออกไป และลอดวางขาคิวปิดไปแล้วและ ตอนนี้นินจาโดนศรปักเข้าไปที่กลางอก จะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ ตอนนี้นินจาอยู่ในห้วงแห่งความรักและโดนศรแห่งความรักเข้าไปรัวๆตอนนี้นินจาเดินไม่รู้เรื่องแล้ว การต่อสู้ครั้งแรกนั้นมนุษย์จะพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอ นินจาไม่สามารถต่อต้านพลังแห่งรักของท่านคิวปิดได้กำลังเดินไปสู่กำแพงเพราะว่าไม่รู้ไม่มีเป้าหมายให้ทำ ไปตอนนี้เหมือนนินจาจะกลับมาได้สติแต่โดนโจมตีอีกครั้งมนตาของเทพนั้นช่างแข็งแกร่งเหลือเกิน และเรียบร้อยคู่ที่หนึ่งผู้ที่ชนะคือเทพคิวปิดและคู่ที่หนึ่งนั้นก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับเราก็จะได้รู้แล้วว่าท่านเทพนั้นแข็งแกร่งมากแค่ไหนมนุษย์นั้นไม่อาจต่อกรกับเทพได้เลยแม้แต่น้อยงั้นเราไปดูกันที่คู่ต่อไปกันเลยนะครับทุกท่านและผู้ท้าชิงของฝั่งเทพนี่ก็คือ The Angel เป็นเทวดาผู้อารักขาแห่งสวรรค์นั่นเองเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีร่างกายแต่มีพลังของเทพไหลเวียนอยู่เขาคือผู้ที่จะมาลงแข่งขันในรอบนี้ของฝั่งทวยเทพและส่วนฝั่งมนุษย์นี่คือชาแมนหรือหมอผีที่ใช้เวทมนต์ดำและศาสตร์มืดในการต่อกรกับศัตรูถ้าทุกคนพร้อมแล้วเริ่มการต่อสู้รอบที่2ได้ ตอนนี้เหมือนเทวดานั้นจะปาหอกบางอย่างใส่ชาแมนตอนนี้ชาแมนหรือหมอผีนั้น กำลังโดนดูดอยู่ในวงเวทอะไรบางอย่างไม่สามารถต่อกรได้เลย โอ้นี่มันพลังแห่งเทพ และเกิดการระเบิดเกิดขึ้นตอนนี้ชาแมนโต้กลับโดยการเรียกสมุนออกมานั่นคือโครงกระดูก ตอนนี้เหมือนเทพจะโดนพลังของตัวเอง และ เรียบร้อยนี่มันอาจจะเป็นการผิดพลาดบางอย่างเหมือนเทพนั้นจะใช้พลังแต่โดนตัวเองทำให้ฝั่งเทพนั้นพ่ายแพ้ไปในครั้งนี้ผู้ที่เหลือรอดนั่นก็คือชาแมนนั่นเองทำไมมันนัวกลายเป็นก้อนไปแล้วเนี่ยไอ้สองคนเนี่ยเฮ้ยนี่มันอะไรกันครับเนี่ยไม่น่าเชื่อในรอบนี้มนุษย์ชนะไปกลายเป็นเสมอกันอยู่1-1เพราะฉะนั้นเราไปดูรอบต่อไปกันเลยดีกว่ามานักสู้ในฝั่งเทพนี่ก็คือวูคองนั่นเองถึงแม้เขาจะห่างหายจากสวรรค์ไปนานแต่เขาก็มีพลังของเทพอยู่ในร่างกายสวัสดีเจ้าพวกมนุษย์ข้าคือวูคองจริงๆแล้วข้าก็ไม่ได้อยากมาที่สวรรค์สักเท่าไหร่หรอกเพราะข้าค่อนข้างเกลียดเทพพอสมควรเลยนะ แต่ข้าก็ต้องมาทำหน้าที่ของข้าอภัยข้าด้วยนะเจ้าพวกมนุษย์ว่าแต่คู่ต่อสู้ของข้าเป็นเจ้าจริงๆอย่างนั้นเหรอไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยและทางฝั่งน้ำเงินทางฝั่งมนุษย์นั่นก็คือผมเองผมที่เป็นพิธีกรเอง Businessman ผมก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะครับถึงแม้ผมจะเป็นพิธีกรผมจะต้องช่วยเหลือให้มนุษย์นั้นอยู่รอดต่อไปให้จงได้เพราะฉะนั้นการต่อสู้ครั้งนี้ผมจะเป็นคนลงเองนะครับผมถ้าทุกคนพร้อมที่จะดูการต่อสู้ของผมกับไอ้ลิงจอตรงนั้นแล้วแล้วก็เราก็มาเริ่มกันเลย เริ่ม Businessman ยิงปืนอะไรบางอย่างออกไปและวูคงกระโดดหลบและกระโดดเข้ามา Businessman ปากระเป๋าใส่วูคง มาเลยเจ้ามนุษย์ วูคงตีลังกาแยกล่างและฟาด Businessman กระเด็น พลังของเทพถึงแม้ฉันจะเป็นมนุษย์ฉันก็ต่อกรแกให้ได้ไอ้เจ้าลิง ตอนนี้เหมือน businessman จะเข้าหลังวูคงและยิงโดนเข้าไปที่ขาของวูคงแต่นั่นใช่ตัวจริงหรือไม่เราไม่มีทางรู้ ตอนนี้เหมือนวูคงจะโดนล่อด้วยกระเป๋าของ businessman แบบลิ้นพันแป๊บหนึ่ง businessman ปากระเป๋าไปอีกครั้งใส่วูคงตอนนี้วูคงโดนล่อด้วยความโลภ businessman ทำการ ล่อวูคงและปากระเป๋าใส่เข้าไป ตอนนี้ร่างแยกของวูคองหายไปและเรียบร้อยเป็นไปได้ยังไงกัน businessman ใช้ปืนนั้นในการสังหารวูคองจนถึงแก่ชีวิตลาก่อนเจ้าลิงจ๋อถึงแม้แกเป็นเทพแกก็ต้องแพ้ให้กับความโลภสุดท้ายแกก็ต้องตายไป ลาก่อนไม่น่าเชื่อเลยนะครับสำหรับรอบที่3นี้ฝั่งมนุษย์ก็เป็นผู้ชนะไปนั่นคือผมนั่นเองและเราไปดูรอบต่อไปกันเลยดีกว่ารอบถัดมาทางฝั่งทวยเทพได้ส่งเทพที่แสนจะแข็งแกร่งอาจจะแข็งแกร่งที่สุดเลยก็ว่าได้นั่นก็คือเทพเจ้าซูสข้าไม่สนหรอกนะว่าพวกมนุษย์จะอยู่หรือจะตายข้าแค่อยากจะสนุกเท่านั้นเองเห็นว่าที่นี่มีการประลองข้าเลยมาลงประลองอะนะต้องขออภัยด้วยนะถ้าข้าจะบดขยี้แกจนตายนะไอ้เจ้ามนุษย์และทางฝั่งน้ำเงินได้ส่งหัวหน้าชนเผ่าไวกิ้งออกมาข้าจะทำทุกอย่างเพื่อชนเผ่า ข้าจะทำทุกอย่างเพื่อมนุษย์และครอบครัวของข้าถึงแม้ท่านจะเป็นเทพข้าก็จะต้องสังหารท่านเริ่มการต่อสู้รอบที่4ได้สุดปะทะหัวหน้าเผ่าไวกิ้ง เริ่มแล้วสุดปาสายฟ้าที่เป็นอาวุธโจมตีสุดแสนแข็งแกร่งของเขาเข้าไป จงรับไปไอ้เจ้าหัวหน้าเผ่าไวกิ้งนี่คือสายฟ้าของข้า นี่ไงเจ้าซุดก็ไม่เท่าไหร่ตอนนี้ซุดโดนขวานซัดคว่ำไปเรียบร้อย โอ้ยเจ็บชะมัดเลย นี่ไงเป็นเทพเหรอ นี่โดนพลังน้ำแข็งตอนนี้ทางหัวหน้าเผ่าไวกิ้งและซุดก็ล้มลงไปนอนกองกับพื้นลุกขึ้นมาแล้ว ตอนนี้หัวหน้าเผ่าไวกิ้งเหมือนใช้พลังอมตะที่เขามี และเรียบร้อยนะครับเป็นไปได้ยังไงกันซุดเทพที่แข็งแกร่งนั้นพ่ายแพ้ให้กับหัวหน้าเผ่าไวกิ้งอย่างนั้นเหรอเนี่ยและจบกันไปแล้วนะครับสำหรับรอบที่4ผู้ที่ชนะนั้นก็ไม่น่าเชื่อเป็นมนุษย์ตอนนี้มนุษย์นั้นได้ไปแล้วถึง3แต้มนะครับผมท่านเทพเนี่ยท่านบอกว่าผู้ท่านแข็งแกร่งยังไงเล่าสุดท้ายผู้ท่านนั้นก็แพ้กันอย่างอนาถอยู่ดีนะท่านเทพงั้นเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูคู่ที่5กันเลยดีกว่าคู่ที่5ผู้เข้าแข่งขันก็คือเปกาซัสนั่นเองนี่คือม้าสิ่งมีชีวิตจากสวรรค์ที่มีคนขี่มาด้วยเป็นเทพเช่นกันและฝั่งน้ำเงินนั่นก็คืออัศวินขี่ม้าผู้ใช้หอกยาว แค่นั้นแหละมาเริ่มการต่อสู้คู่ที่5ได้เริ่ม ตอนนี้ฝั่งมนุษย์นั้นวิ่งมาเหมือนจะล้มและเรียบร้อยอะไรกันการต่อสู้ครั้งนี้จบอย่างรวดเร็ว โอ้โหฝั่งมนุษย์นั้นพอเจอพลังแห่งเทพเข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้โดนโจมตีแค่เพียงทีเดียวก็ตายทันที โหนี่สินะความแตกต่างระหว่างมนุษย์และเทพอะนะโอเคนะครับตอนนี้เทพตามมาเป็น2-3เราไปดูคู่ต่อไปกันดีกว่าเป็นคู่ที่6บอกเลยนะครับว่าคู่นี้ช่างน่าตื่นตายอย่างแน่นอนฝั่งเทพนะครับนี่คือเทพโคโนแมนเซอร์เป็นเทพที่มีความแข็งแกร่งมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมฉันเป็นเทพฉันมาที่นี่เพื่อทำหน้าที่ของฉันแต่ฉันไม่อยากจะรู้ว่าทำไมคู่ต่อสู้ของฉันถึงเป็นเจ้าหมอนั่นหมอนั่นมันอยู่กับฝั่งมนุษย์ได้ด้วยอย่างนั้นเหรอและคู่ต่อสู้ทางฝั่งมนุษย์ก็คือวอยโมนาตัวดีไอ้เจ้าเทพถึงแม้ฉันจะไม่ใช่มนุษย์แต่ฉันรู้ว่าแกจะมาลงแข่งฉันก็เลยลงชื่อในฝั่งมนุษย์เพื่อที่จะมาฆ่าแกยังไงล่ะไปครับเริ่มได้ ตอนนี้ทางฝั่งเทพใช้พลังอะไรบางอย่างวอยโมนาดวาร์ปมาข้างหลังแต่ว่าโดนโจมตีจนขยับไม่ได้แล้ววาร์ปมาอีกอย่างต่อเนื่องสำหรับวอยโมนาดตอนนี้กองอยู่กับพื้นไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้โคโนแมนเซอร์แปลงร่าง เป็นร่างเทพแต่ที่สมบูรณ์และเรียบร้อยโอ้โห วอยโมนาดไม่ได้ทำอะไรนะครับสุดท้ายก็ตายแกมันก็เป็นแค่ปีศาจอ่อนแอแกจะทำยังไงก็สู้ข้าไม่ได้หรอกไออ่อนและคู่ที่6จบไปแล้วนะครับตอนนี้สกอร์อยู่กันที่3-3 เท่ากันเราไปดูกันที่คู่ที่7กันเลยคู่ที่7ทางฝั่งแดงคือ Warrior of Ra เป็นนักรบของเทพลานั่นเองซึ่งมีพลังของเทพที่ท่านลานั้นได้มอบไว้ให้ในการปกป้องตัวเขาเองนั่นเองและทางฝั่งมนุษย์นั่นก็คือนักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกแม่งมองหน้าไม่เห็นเลยอยู่ไหนเนี่ย นี่ก็คือลีโอนาร์โด เดคาปิโอเดี๋ยวอันนั้นมันนักแสดง นี่ก็คือเลโอนาร์โด ดาวินชีนั่นเองที่เขามาพร้อมกับรถถังของเขาที่เรียกได้ว่าเป็นรถถังที่ขี้โกงมากนี่คือดาวินชีแทงนะครับเรามาเริ่มการต่อสู้ระหว่างมนุษย์และทวยเทพคู่ที่7ได้เลยเริ่ม ตอนนี้ ดาวินชีนั้นใช้รถถังยิงกระสุนออกมาอย่างต่อเนื่อง Warrior of Ra มีโล่เขาจะกันลูกกระสุนได้หรือไม่ พยายามเดินเข้าใกล้ Warrior of Ra ใช้หอกในการจิ้มแต่ล้มลงไปนอนเรียบร้อย ตอนนี้เหมือนบินแล้วก็มันจะแปลงร่าง เหมือนปล่อยแสงพลังอะไรบางอย่างออกมาโอ้โหลำแสงแห่งทวยเทพนั้นอลังการเหลือเกิน แต่จะสู้พลังของวิทยาศาสตร์ได้หรือไม่ โอ้โหตอนนี้ดูไม่รู้เรื่องแล้ว ตอนนี้เหมือน Warrior of Ra พยายามจะเข้าไปข้างในหาดาวินชีให้จงได้แต่ว่าเหมือนจะทำไม่ได้เหมือนจะติดแง่งเหล็ก เป็นไงบ้างฮะตอนนี้โอ้โห และ เรียบร้อยนะครับผู้ที่ชนะในรอบนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์แห่งอดีตการลีโอนาร์โด ดาวินชีนั่นเองนะครับผมโอ้โหสู้ Warrior of Ra ได้ไม่น่าเชื่อวิทยาศาสตร์จะสามารถต่อกรกับเหล่าทวยเทพได้และรอบที่8คู่ต่อสู้ทางฝั่งแดงก็คือเทพแห่งนรกเทพแห่งความตายนั่นก็คือท่านเฮดิสนั่นเองและทางฝั่งมนุษย์นะครับผมก็เป็น เป็นคนที่คอติดบั๊กเข้าไปในเก้าอี้อะไรเนี่ยนี่ก็คือนายควีนเป็นราชินีแห่งแม่น้ำไนล์นั่นเองนะครับผมมาครับเรามาดูคู่นี้กันดีกว่าระหว่างเฮดิสปะทะกับนายควีนเริ่มได้มนุษย์หรือเทพ ตอนนี้เฮดิสเรียกมีดแห่งความตายออกมาและใช้ไฟในการแผดเผา ตอนนี้นายควีนปล่อยพลังแห่งแสงและระเบิดบูม เหมือนเฮดิสจะทำการอะไรบางอย่างตอนนี้นายควีนล่วงลงมาจากเก้าอี้แล้วเฮดิสเรียกเซอร์เบรัสหมาเฝ้านรกออกมานายควีนใช้พีระมิดในการแทงเซอร์เบรัสล่วงไปแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนนายควีนจะโดนเผาและโดนระเบิด นายควีนตายและเรียบร้อยนะครับโอ้โห เฮดิสนั้นยังแทบจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับผมก็สามารถฆ่านายควีนไปได้แล้วตอนนี้นะครับทั้งฝั่งมนุษย์และทั้งฝั่งเทพก็เสมอกันอยู่4-4ไปดูคู่ต่อไปคู่ที่9กันดีกว่าและผู้ที่เข้าแข่งรอบที่9ทางฝั่งเทพก็คืออัลเทมิสเทพที่ถูกขนานนามว่าเป็นเทพแห่งดวงจันทร์และผู้แข่งขันทางฝั่งมนุษย์นั่นก็คือรถถังนั่นเองโอ้โหรถถังมาสู้กับธนูท่านอาร์เทมิสจะสู้ได้หรือไม่มาถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาดูรอบนี้กันเลยรอบที่9ลุย ตอนนี้รถถังขับมาแล้วเล็งปืนมาที่ท่านอาร์เทมิส และ ตอนนี้ท่านอาร์เทมิสยืนนิ่งและโดนยิงดอกเดียวตายไปเลย แบบรวดเร็วอาร์เทมิสยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยและตายไปแล้วและรอบที่10นี่คือเทพแห่งดวงอาทิตย์เทพอพอลโลหรือเรารู้จักกันในนามของเทพยอนฟิลเดอร์ซันนั่นเองไม่ใช่แล้วนี่คือเทพแห่งดวงอาทิตย์อพอลโลสุดแสนจะแข็งแกร่งนั่นเองข้าเนี่ยคือเทพแห่งดวงอาทิตย์ข้าจะทำลายและละลายแกให้สิ้นซากไอ้เจ้าตัวประหลาดและผู้เข้าชิงฝั่งมนุษย์นั่นก็คือไอซ์ไจแอนท์หรือยักษ์น้ำแข็งนั่นเองข้าคือยักษ์น้ำแข็ง ข้าเกลียดไอ้พวกเทพพวกเทพมันล้างบางพวกข้าไปเยอะแล้ว โดยเฉพาะไอ้เทพที่ชื่อว่าไอ้เทพทอ จริงๆแล้วข้าอยากจะสู้กับไอ้เทพทอมากกว่าแต่ข้าต้องมาสู้กับแกช่างน่าผิดหวังจริงๆแต่ไม่เป็นไรการที่ข้าโค่นแกได้ก็ถือว่าข้าชนะแล้วเหมือนกันเรามาเริ่มกันเลยรอบที่10เทพอพอลโลปะทะกับไอซ์ไจแอนท์เริ่มได้ ตอนนี้อพอลโลเหมือนชาร์จพลังธนูและยิงไปไม่โดนโอ้โหเฮ้ยยิงไปบนฟ้าแล้วปล่อยมาฝนแห่งธนูอาทิตย์ ตอนนี้ไอไจแอนท์พ่นกลิ่นปากออกไปเทพอพอลโลแข็งแต่ยังยิงธนูได้ชาร์จและยิง และเรียบร้อยโอ้โหเทพอพอลโลโดนต่อยร่วงไปแล้วตายซะไอเทพกระจอกและรอบต่อไปนะครับคือรอบที่11ตอนนี้ฝั่งที่นำอยู่คือฝั่งมนุษย์นั่นเองนะครับผมตอนนี้ฝั่งมนุษย์ชนะไปแล้วถึง6ครั้งแต่เทพมีเพียงแค่4ครั้งเหล่าทวยเทพนั้นอ่อนแอกว่ามนุษย์จริงอย่างนั้นเหรอเราไปดูกันคู่ต่อไปกันเลยคู่ต่อไปทางฝั่งเทพนั่นก็คือแอลิสเทพแห่งสงครามเป็นเทพที่มีความแข็งแกร่งสุดๆเลยและทางฝั่งมนุษย์ก็คือเกรวิงไททันเดี๋ยวนั่นนี่มันมนุษย์เหรอเนี่ยข้าเป็นแค่เพียงโครงกระดูกแต่ข้าแค่ไม่ชอบขี้หน้าเทพ ข้าก็เลยเหมือนกันลงชื่อฝั่งมนุษย์มาซัดแกแค่นั้นแหละไอเทพแอลิสเริ่มการต่อสู้ได้ ตอนนี้เกวิงไททันเรียกลากไม้อะไรบางอย่างมาเพื่อปักใส่แอลิสแต่แอลิสนั้นแทบไม่เป็นอะไรเลย ตอนนี้แอลิสเหมือนโดนพลังแห่งความกลัวทำให้มีการตื่นกลัวเล็กน้อยแอลิสจะสู้เกวิงไททันได้หรือไม่ ตอนนี้เหมือนแอลิสจะโอ้โหเหมือนโดนโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวเลยแอลิส เทพแห่งสงคราม ตอนนี้เทพแห่งสงครามใช้ท่าหอกพันเล่ม และบูมเรียบร้อยโอ้โหแอลิสใช้ท่าบางอย่างเกวิงไททันนั้นตายไปเลยนะครับและตอนนี้นะครับคะแนนเป็น5-6 เทพได้5มนุษย์ได้6และคู่ต่อมาคู่ที่12เป็นคู่เกือบจะสุดท้ายแล้ว ทั้งฝั่งเทพนั้นก็คือเทพเจ้าแห่งสายฟ้าทอนั่นเองที่เข้ามาแข่งขันในครั้งนี้และทางฝั่งมนุษย์นั่นก็คืออิกนิสสแลชเชอร์เป็นนักรบปริศนาที่ใช้อาวุธปริศนาที่เข้ามาช่วยมนุษย์ในครั้งนี้เขาจะสามารถต่อกรกับเทพทอได้หรือไม่ถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็เทพทอปะทะกับอิกนิสสแลชเชอร์เริ่มได้ ตอนนี้อิกนิสสแลชเชอร์ใช้อาวุธเขาโจมตีลงมาใส่ทอจากฟากฟ้า เทพเจ้าทอโอ้โหเดินชิวควงค้อนแทบจะไม่ได้รับ damage จากการโจมตีครั้งนี้ และปาค้อนโยเนียใส่อิกนิสสแลชเชอร์บูมหน้าหงาย โอ้โหแล้วตอนนี้เกิดการอลังการระเบิดเกิดขึ้นพลังของอิกนิสสแลชเชอร์จุดระเบิดขึ้นมาเพื่อสร้าง damage สุดแสนจะอลังการจนมองไม่รู้เรื่อง และเรียบร้อยการต่อสู้เกิดขึ้นเพียงแค่ไม่กี่วิ และผู้ที่ชนะก็คือเทพทอนั่นเองโอ้โหมองไม่รู้เรื่องเลยในเนี้ยฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ และจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคู่ที่ 12 ไม่น่าเชื่อตอนนี้คะแนนอยู่ที่ 12-12 และรอบต่อไปเป็นรอบสุดท้ายรอบที่ 13 เราจะมาดูกันว่าเทพหรือมนุษย์ใครกันที่จะเป็นผู้ชนะถ้ามนุษย์ชนะก็จะได้อยู่ต่อแต่ถ้ามนุษย์พ่ายแพ้มนุษย์ทุกคนจะต้องถูกลบล้างไปรวมถึงผมด้วยเช่นกัน ช่างน่าเศร้าจริงๆเรามาดูคู่ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนและผู้เข้าท้าชิงทางฝั่งเทพนั่นคือเทพเหนือเทพนั่นก็คือท่านโอดินนั่นเองเป็นเทพที่เรียกได้ว่าน่าจะแข็งแกร่งที่สุดของเหล่าทวยเทพทั้งหมดทั้งปวงและทางฝั่งน้ำเงินนี่ก็คือซูเปอร์บ็อกเซอร์เป็นนักมวยซูเปอร์ไซย่าที่บรรลุขั้นการต่อยมวยของทุกแขนงเราจะมาดูกันระหว่างท่านโอดินและนักมวยที่บรรลุการต่อสู้ทุกแขนงนี้จะสามารถต่อกรกับโอดินได้หรือไม่ใครที่จะเป็นผู้ชนะชะตากรรมของมนุษย์ขึ้นอยู่กับเขาทั้งสองคน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วแล้วก็ เริ่มได้ ไปแบบ slow motion ตอนนี้โอดินปาหอกดอฟเนียออกไป และซูเปอร์บ็อกเซอร์นั้นหลบแบบดิจิมอนหลบโอ้โหแต่ว่าหอกนั้นระเบิดบูมโอ้โหและโดนหอกแตกออกมาเป็นหลายร้อยเล่มแทงใส่นักมวยโอ้โห แต่นักมวยนั้นยังมีความแข็งแกร่งในร่างกายของเขาอยู่เขาลุกขึ้นมา เดินมาแล้วต่อยแต่ว่าโอดินนั้นใช้โล่ในการรับการกระแทกนี้เอาไว้นักมวยต่อยและถอยออกมาก่อนเพราะว่าดูว่าเทพนั้นแข็งแกร่งเกินไปที่จะฝืนต่อสู้ ตอนนี้โอดินปักหอกมาอย่างต่อเนื่องนักมวยต่อยเข้าไปอีกครั้งแต่ติดโล่หรือเปล่าตอนนี้เหมือนนักมวยจะเสียหลักแต่เขาใช้พลังระเบิดอะไรบางอย่างที่โอดินไม่คาดฝันและโอดินนั้นก็กระเด็นออกไป โอ้โหอะไรกันเนี่ย แต่ว่านักมวยก็โดนปาหอกอย่างต่อเนื่องหอกดอบเนียเป็นหอกที่ไม่จำกัดสามารถเสกออกมาได้เรื่อยๆ โอ้โหตอนนี้นักมวยกลายเป็นเม่นไปแล้วนะครับ นักมวยเดินเข้ามาแต่ต่อยพยายามต่อยแต่ติดโล่ของโอดินรัวหมัดเข้าไปรัวหมัดปะทะรัวหอก โอ้โหตอนนี้นักมวยโดนหอกจิ้มแบบรัวๆคู่นี้ดูเดือดมาก นักมวยพยายามต่อยแต่ติดโล่ถอยออกมาก่อนสำหรับนักมวย ตอนนี้เหมือนนักมวยจะชาร์จหมัดของเขาและโอดินเรียกโกเลมออกมานักมวยพุ่งเข้าไปต่อยโกเลม บูมแต่ไม่รอดโอ้โห สุดท้ายนะครับ มนุษย์ก็ไม่สามารถต่อกรกับเทพได้อยู่ดี ผู้ที่ชนะในรอบนี้นี่ก็คือท่านโอดินเทพทุกสถาบันนั่นเอง นี่ก็จบกันไปแล้วนะครับระหว่างมหาศึกคนชนเทพ ที่เห็นผมข้อตัวอย่างนี้ก็เพราะผมเศร้าใจยังไงนะครับและผลคะแนนก็ออกมาเป็นมนุษย์นั้นชนะไป6ครั้งและเทพชนะไป7เพราะฉะนั้นมนุษย์ทุกคนนั้นจะต้องถูกลบออกไปจากโลกนี้ ช่างน่าเศร้าจริงๆแต่ การได้เป็นพิธีกรในการต่อสู้ในครั้งนี้ช่างสนุกเหลือเกิน และหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนนะว่าแต่ตรงนั้นเขามุงอะไรกันน่ะแกเป็นใครกัน แกไม่มีชื่อในการประลองครั้งนี้นี่ทำไมแกถึงมาอยู่ในที่แห่งนี้ได้เจ้ามนุษย์ท่านพ่อหน้าตามันดูประหลาดมากเลยหัวก็ดูโล้นๆข้าเนี่ยอยากเอาค้อนไปทุบให้มันหัวเหม่งแตกจังเลยนะท่านพ่อข้าคิดว่าเราอาจจะต้องคงต้องทำเช่นนั้นมันเป็นแค่มนุษย์แท้ๆแต่บังอาจย่างกายเข้ามาในที่ของเทพทั้งๆที่ไม่ได้รับอนุญาตจงบอกข้ามาซะว่าแกเป็นใครและมาทำไมข้าอาจจะไว้ชีวิตแกก็ได้ไอ้เหม่ง สวัสดีคือมีคนบอกว่าทำไมที่นี่จะช่วยมนุษย์ได้ฉันก็เลยมานะฉันชื่อว่าไซตามะแหละเป็นฮีโร่นะไซตามะ ฮีโร่เหรอเอ็งเป็นใครกันวะงั้นฉันคิดว่าถ้าฉันจะช่วยมนุษย์ได้ฉันก็คงต้องโค่นพวกแกให้หมดอย่างนั้นสินะโค่นพวกฉันอย่างนั้นเหรอพูดบ้าพูดบอเป็นแค่มนุษย์จะมาโค่นเทพได้ยังไงก็ เดี๋ยวก็รู้ บูม